คุณครู panporn songkhacjon นะคะ หรือว่าครูวิค่ะ ครูสอนวิชาการงานอาชีพชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ วันนี้เรามาเรียนเรื่องทบทวนท้ายบท บทที่สอง งานเกษตรค่ะ แบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบห้าถึงสามสิบหก นะคะ บานชื่น ชบา ดาวเรือง มะลิ เป็นไม้ดอก ฤาษีผสม สับปะรดสี สาวน้อยประแป้ง เป็นไม้ประดับ จอบ เป็นอุปกรณ์ใช้ยกร่องแปลงปลูก ช้อนปลูก เป็นอุปกรณ์ใช้ย้ายต้นกล้าค่ะ การขุดพลิกหน้าดินก่อนปลูก เป็นการฆ่าเชื้อโรคที่อยู่ในดิน การปลูกพลูด่างภายในชั้นเรียนทำได้โดยปักไว้ในแจกันที่มีน้ำค่ะ การดูแลรักษาไม้ดอกและไม้ประดับ การรดน้ำจำเป็นต้องทำทุกวัน เมื่อใช้อุปกรณ์ในการปลูกพืชเสร็จแล้วควรทำความสะอาดแล้วเก็บให้เรียบร้อย ประโยชน์ของการปลูกไม้ดอกไม้ประดับ เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เกิดความสวยงามในบริเวณที่ปลูก สามารถทำเป็นอาชีพได้ค่ะ การรดน้ำต้นไม้ที่ช่วยประหยัดน้ำ ควรใช้น้ำที่เหลือจากการถูพื้น ในแบบฝึกหัดหน้าที่ สามสิบห้า กับ สามสิบหก นะคะ ให้นักเรียนใช้ดินสอระบายลงในวงกลมหน้าคำตอบที่ถูกต้องให้เต็มวง สองหน้านี้นะคะ วิดีโอจบแล้วอย่าลืมถ่ายรูปตอนนักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งครูนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ